Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันพุธที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คำตอบที่พลิกสถานการณ์ของพระเจ้า ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ แปดสิบห้า ข้อ แปดถึงสิบสาม อาโมสบทที่ สาม ข้อ หนึ่ง ถึงบทที่ สี่ ข้อ สิบสาม โรมบทที่ สาม ข้อ เก้า ถึง สามสิบเอ็ด จอยซ์ ไมเยอร์ นักประกาศและผู้รับใช้เคยกล่าวว่า เรามักจะตกหลุมพรางกับความคิดที่ว่า เราเป็นคนที่แย่ที่สุดในโลกนี้ หรือคงไม่มีใครทำผิดพลาดได้มากเท่ากับเราอีกแล้ว แต่ในโรมบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบสาม บอกกับเราว่า เพราะทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า นี่เป็นความจริงที่ว่า ทุกคนไม่ว่าใครก็ตามที่เคยเกิดมา หรือที่กำลังจะเกิดมาในอนาคตล้วนมีบาป แต่มีข่าวดีคือ พระเจ้าได้เตรียมคำตอบไว้สำหรับปัญหานี้ให้กับเราแล้ว ในปีคริสต์ศักราช สามร้อยแปดสิบหก นักบุญออกัสตินได้พบกับคำตอบของปัญหานี้ทำให้แสงสว่างท่วมท้นหัวใจของเขา และต่อมาในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด มาร์ตินลูเทอร์ได้พบคำตอบเดียวกันนี้ การปฏิรูปศาสนาจึงเริ่มต้นขึ้น และในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด จอห์นเวสลีย์ได้เข้าใจคำตอบนี้ หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาด และเมล็ดพันธุ์ของการฟื้นฟูก็เริ่มงอกงามขึ้น ชีวิตของพวกเขาแต่ละคนถูกเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิง ผ่านความเข้าใจเรื่องความชอบธรรมของพระเจ้า และนี่คือสิ่งที่พลิกสถานการณ์ เมื่อใครก็ตามเข้าใจความหมายนี้ ชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไป แน่นอนว่าความเข้าใจนี้ได้เปลี่ยนชีวิตของผมด้วยเช่นกัน จอยซ์ ไมเยอร์เล่าว่าฉันเติบโตในบรรยากาศของความขัดแย้ง และนั่นเป็นสิ่งเดียวที่ฉันรู้จัก และเมื่อฉันพบพระเยซู ฉันต้องเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตแบบใหม่โดยสิ้นเชิง ตอนนี้ฉันหลงรักสันติสุขอย่างมาก และเมื่อใดก็ตามที่สันติสุขของฉันหายไป ฉันจะถามตัวเองว่า ฉันสูญเสียมันไปได้อย่างไร และเริ่มมองหาวิธีการที่จะเอามันกลับคืนมา พระเจ้าทรงมีพระสัญญาเรื่องสันติสุขให้กับประชากรของพระองค์ ซึ่งไม่ใช่เพียงสันติสุขจากความสงบภายนอกเท่านั้น แต่เป็นสันติสุขลึกซึ้งภายในใจ ที่ยังคงอยู่แม้ท่ามกลางความยากลำบาก ความกดดัน หรือความวุ่นวายต่างๆ เราก็สามารถมีสันติสุขนั้นได้ ผู้เขียนสดุดีชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างสันติสุขกับความชอบธรรม ในสดุดีบทที่ แปดสิบห้า ข้อ สิบ กล่าวว่า ความชอบธรรมและสันติภาพจะจูบกัน ความชอบธรรมและสันติสุขเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น สันติสุขมาจากการมีความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระเจ้า แล้วความชอบธรรมล่ะ เราจะได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้าได้อย่างไร ในโรมบทที่สาม อาจารย์เปาโลชี้ให้เห็นว่าไม่มีใครสามารถเป็นคนชอบธรรมได้ด้วยตัวเอง ไม่มีผู้ใดเป็นคนชอบธรรม ไม่มีเลยสักคนเดียว ทุกคนได้หลงทางไปหมด เปาโลสรุปว่าเราทุกคนเป็นคนบาป อยู่บนเรือลำเดียวกันที่กำลังจมน้ำ จากนั้นเปาโลอธิบายถึงคำตอบที่พลิกสถานการณ์คือ ความชอบธรรมจากพระเจ้า ไม่ได้มาด้วยการรักษาธรรมบัญญัติ เพราะไม่มีใครสามารถทำได้ครบถ้วน ยกเว้นพระเยซูเท่านั้น พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิมทั้งหมดชี้ไปยังคำตอบนี้ ดังที่โรมบทที่สามข้อยี่สิบสองกล่าวว่า ความชอบธรรมจากพระเจ้าซึ่งมาโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์สำหรับทุกคนที่เชื่อ เปาโลอธิบายถึงการสิ้นพระชนม์ของพระเยซูบนไม้กางเขน ได้ทำให้แผนการไถ่ของพระเจ้าสำเร็จลง และสรุปได้สามประการ ประการที่หนึ่ง โทษแห่งบาปได้ถูกชำระแล้ว เราได้รับการประกาศว่าความชอบธรรมโดยไม่คิดมูลค่า พระเจ้าทรงเป็นผู้พิพากษาที่ยุติธรรม ไม่สามารถละเลยความผิดของเราได้ แต่พระองค์ทรงส่งพระบุตรมาจ่ายโทษแทนเรา ประการที่สอง ฤทธิ์อำนาจของบาปได้ถูกทำลายลงแล้ว โดยที่พระเยซูคริสต์ทรงไถ่เราให้เป็นอิสระแล้ว เหมือนทาสที่มีคนมาจ่ายค่าไถ่ให้เป็นอิสระ พระเยซูทรงจ่ายค่าไถ่ด้วยพระโลหิตของพระองค์ เพื่อปลดปล่อยเราจากความเป็นทาสของความบาป ประการที่สาม มลทินของบาปได้ถูกชำระให้หมดสิ้นแล้ว พระเจ้าได้ทรงตั้งพระเยซูไว้ให้เป็นเครื่องบูชาลบบาปโดยพระโลหิตของพระองค์ พระเยซูทรงเป็นเครื่องบูชาที่สมบูรณ์ทำให้บาปของเราถูกชำระล้าง และเราได้รับความชอบธรรมจากพระเจ้า ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบคุณพระองค์สำหรับความชอบธรรมที่เราได้รับโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ขอบคุณที่เราสามารถเข้าถึงสันติสุข การอภัยโทษ และอิสรภาพที่มาจากพระองค์ได้ เมื่อใดที่เราเผลอหลงทาง และดำเนินชีวิตนอกน้ำพระทัย ขอทรงเมตตาและพลิกฟื้นสถานการณ์ของเราเสมอ ขอทรงช่วยพาเรากลับคืนสู่ความสัมพันธ์ที่ถูกต้องกับพระองค์ และให้เราดำเนินชีวิตอยู่ในความชอบธรรมที่พระองค์ประทานแก่เราแล้ว อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ และ Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโตและลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรครับ